มาแล้วครับแก๊งรังสิตนะครับวันนี้ มาตั้งแต่หัววันเลยนะครับ ออกกันมาเนี่ยตอนไหนอะ
ตี ห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่ง
โมงอะไร
ดีครับ
หกโมงง่าย
โอ้เที่ยง จอดไกลเขาว่าก็เอาไหล เฮ้ยมึงต้องการใช้นั่นอยู่ปะตัวนี้
ตัวหนีบอะ
แล้วเป็นไงบ้างติด
มีถุงพลาสติกอะ
มี ไม่มี
ไม่มีอ่ะโตบอกมีโตมีถุงพลาสติกอะ เออเอาเอาถุงพลาสติกแทนตัวหนีบไปนะ
ทำก็ได้
เออ
อยู่ไหมเนี่ย
เอาถุงพลาสติก
ยกเยกยกเยกนะ จมนะ
กลางก่อนดีกว่า
กลางแล้ว
ฮะใครมาแซมมีใครมาแซมด้วยเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยนอนคืนเดียวมีคนมาแซมเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลายกาดเนี่ยทิ้งไว้คนเดียวนี่มีหญิงมานอนด้วย
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นแฟนเพื่อน
ใครวะ
แฟนไอเด็กวิทย์ว่า ไอปอชื่อไอปอ
อ๋อ ไปเช่าเต็นท์เหรอไอที่ผมสั้นๆนะ
เออเออ
มันจมมัน จะร่วง
น้ำนอน
พี่ขวานพี่ขวานพี่ขวาน พี่ขวานพี่ไข่พวงว่ะอันเล็กๆอ่ะ อ๋อ กินมาเรา เจ๊ ให้พ่อปอ